นะครับขอบคุณมาก
รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี ที่ได้กรุณาเดินทางมาเป็นประธานเปิดโครงการ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในวันนี้ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยความยินดียิ่งขอบคุณครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสอำเภอ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี กับผมนายสมนึกคงชูเกษตรจังหวัดสระบุรี ในนามคณะกรรมการผู้จัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธาน ในการเปิดโครงการ คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในวันนี้ความมั่นคงและความยั่งยืนของเกษตรกร โดยสภาพปัญหาต่างๆเหล่านี้ เป็นภาระของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ ท่านสถานี พัฒนาที่ดินสระบุรี ผู้อำนวยการโครงการชลประทานผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาปีหนึ่งเราก็จะประมาณสี่สี่ไตรมาสใช่ไหมคะ สิบสองเดือนสี่ไตรมาสนะคะไตรมาสละครั้งนะคะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของปีงบประมาณหกสี่นะคะก็ รู้สึกเป็นเกียรติบัดนี้นะคะเขาก็ในเมื่อมีเขาแล้วไม่ทนุถนอมเขา วันนี้ก็ถึงวันที่เขาก็ไม่แยแส มวลมนุษย์โลกแรงนะคะก็
ปรบมืออีกสักครั้งครับพี่น้องเกษตรกรบ้านแพะตีนดงครับ และโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองที่เป็นที่ในวันนี้ครับ นะพี่น้องใช้บริการตามอัธยาศัยใครถูกรางวัลกันนิดนึงของผู้โชคดีมาใช้โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่คลินิกนี้ อ่าน้ำยาล้างจานอ่า อ่า เดี๋ยวจะเป็นน้ำเก๊กฮวยไป นะครับที่คลินิกหมอนไหมที่คลินิกหมอนไหมต้นหมอนนะครับ ปีนี้หมอนงามๆน้ำอร่อยอร่อยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาปาทาที่สุรพาท่านเอ๋อ่างเก็บน้ำห้วยหินขาวนะครับโครงการปลูกพันธุ์ขนาดเล็กเริ่มมาจากพระราชดำรินะครับในพื้นที่สระบุรีเรามี ความรู้มานะครับพี่น้องครับคุยกันเรื่องของอาชีพการเกษตรเรามีปัญหาอะไรเราคุยกัน